ออนซอนโซลาร์เซลล์สวัสดีครับสองมือหน่อยๆกลมลงอ่อนๆนะครับกับสวัสดีพี่น้องลุงป้าอาคือเก่าสวัสดี FC ทุกคนทุกทุกท่านเนาะครับเนาะ ทุกๆช่องทาง มื้อนี้ก็คือเก่าเช่นเดิมเหมือนเคยเนาะครับเนาะ ที่เคยปฏิบัติมาก็คือเช็คทดสอบก่อนส่งนะครับแต่ว่าก่อนอื่นก็ขอแสดงความเห็นอกเห็นใจไปทางประเทศญี่ปุ่นก่อนเด้อครับเด้อเพิ่นประสบปัญหานะครับภัยธรรมชาติแผ่นดินไหว อย่างรุนแรงนะครับสูญเสียหลายอยู่นะครับก็ขอโอกาส ขอแสดงความเห็นอกเห็นใจไปณที่นี้ด้วยนะครับเนาะก็ มาเบิ่งต่อนะครับเนาะต่อเลยกับ ชุดนี้ FC ทาง พิษณุโลกนะครับเนาะก็ค้างงานเพิ่นไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่กันนี่ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะครับเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเนื่องจากติดธุระหลายๆอย่างเทิง งานขาวดำเนาะครับ ผู้เป็นพ่อของ พี่ชายบ้านไร่ชัยทองเพิ่นก็ได้เสียไปเนาะครับอันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจไว้ณโอกาสนี้นำอีก เทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ แล้วก็หลายๆอย่างโดยงานผมหลายหน้าหลายงานครับทั้งพรีเวดดิ้งทั้งหยังเมื่อวานก็ไปขนแผงสอง เอ่อร้อยสิบหกวัตต์แผงราคาหลักร้อยนะครับ แผงราคาหลักร้อยแผงละเก้าร้อยห้าสิบบาทนั่นแหละครับ พี่น้องผู้ใดอยากได้ก็กิ่งกลางมาเด้อครับเด้อเนาะครับแล้วก็ส่วนนี้นะครับ เป็น ปั๊มเพลาลอยสามนิ้วสี่แผงเบิ่งน้ำพี่น้องเบิ่งน้ำเบิ่งการได้น้ำ ไหลแบบอลังการแฮงนะครับแดดตอนนี้ประมาณจักสิบโมง นะครับ แดดประมาณจักสิบโมง ดูดสามนิ้วออกหนึ่งนิ้วนะครับ ดูดสามนิ้วทรงหนึ่งสามนิ้วดูดสามนิ้วออกสามนิ้วเออบอกผิดก็ ขอโทษอภัยด้วยครับผมผิดอันใดก็ดี ก็เช็คทดสอบการส่งขอบคุณ FC ทั้งพิษณุโลกมีเสื้อไผ่คือว่าชุดนี้ปกติราคานี่สิบ่ได้นะครับราคานี่สิบ่ได้ตัวนี้นี่ รีโมทครับผมมีรีโมทให้ รถ นี่ครับ ลดแรงเพิ่มแรงได้ นี่เลย มันยังดีครับดีแห้งรุ่นนี้ นะครับมีรีโมทส่งได้ไกลเลยครับรีโมทนี่ใส่ได้ไกลใช้งานได้ไกลผมลองแล้วจะแถมพี่เพิ่นไปเลย พิเศษไปเป็นการขอโทษนะครับเนาะฝากไว้ณโอกาสนี้เด้อพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมแน่ขอบคุณหลายๆ